ณดินแดนแห่งขุนเขาและสายหมอกในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่คือหมู่บ้านทุ่งโป่ง ตำบลทุ่งยาว ผืนแผ่นดินที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันงดงาม และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโป่ง ตั้งอยู่เลขที่ 78 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้บริการประชาชนครอบคลุม 6 หมู่บ้าน จำนวนหลังคาเรือน 873 หลังคาเรือน จำนวนประชากร 1,659 คน เป็นชาย 849 คน หญิง 810 คน มีบุคลากรจำนวน 3 คน เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานจำนวน 2 คน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจำนวน 1 คน จำนวนอสม. 46 คน โดยมีนางจันศรีไพรประสิทธิผล เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโป่ง ทีมงานเล็กๆที่เปี่ยมด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ เดินหน้าให้บริการด้วยความรักความเข้าใจและความเสียสละ ภายในตำบลมีสถานที่ราชการและองค์กรภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาชุมชน อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งยาว โรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง โรงเรียนบ้านทุ่งยาว วัดทุ่งโป่ง ซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ สภาพทางสังคม วัฒนธรรม ศาสนา และการศึกษา ด้านศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม 98% นับถือศาสนาพุทธ มีวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจำนวน 6 แห่ง และ2% นับถือศาสนาคริสต์ มีโบสถ์คริสต์จำนวน 2 แห่ง ในหมู่บ้านสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สภาพทางสังคม เป็นลักษณะสังคมชนบท มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ปัจจุบันเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์ฉันเครือญาติยังคงสูงอยู่ ประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญได้แก่ ประเพณีตานข้าวใหม่เดือนมกราคม ประเพณีสรงน้ำพระและสืบชะตาหลวงวัดทุ่งโป่งเดือนกุมภาพันธ์ ประเพณีปีใหม่เมืองวันที่ 13 ถึง 15 เดือนเมษายน ประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดพระธาตุจอมแจ้ง วันที่ 20 เดือนเมษายน ประเพณีสลากพัดเดือนกันยายนถึงตุลาคม ด้านการศึกษา มีโรงเรียนประถมศึกษา1แห่ง ได้แก่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 มีโรงเรียนขยายโอกาส1แห่งได้แก่โรงเรียนบ้านทุ่งยาว มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก1แห่ง ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทุ่งยาว นักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ ส่วนใหญ่ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาในตัวอำเภอปาย นอกจากการเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพ ตำบลทุ่งยาวยังเปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นกองแลนหรือปายแคนยอน แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นบริเวณที่ผืนดินที่ถูกกัดเซาะลงไป เกิดเป็นหน้าผาชัน เหมือนกับที่เราเคยเห็นแพะเมืองผี แต่บริเวณที่เกิดการกัดเซาะไม่กว้างมาก ลักษณะเป็นผืนดินที่ถูกกัดเซาะเป็นร่องลึกคล้ายหน้าผา ติดต่อกันเป็นบริเวณกว้างประมาณ 5 ไร่เศษ สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาล นักท่องเที่ยวโดยมากนิยมมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่กองแลน ซึ่งให้ภาพที่สวยงามประทับใจอย่างมาก และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอื่นๆ ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง สามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้ เช่น สะพานประวัติศาสตร์บ้านท่าปาย โขกุโส น้ำตกแพมบก ดอยเมี่ยง โป่งน้ำร้อนบ้านท่าปาย เป็นต้น การให้บริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ให้บริการครบทุกมิติ ครบทุกกลุ่มวัย ขอต้อนรับทุกท่านสู่การนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโป่ง ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยความภาคภูมิใจและหัวใจที่มุ่งมั่นเพื่อสุขภาพของชุมชน เราเชื่อว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่บ้าน ใกล้บ้าน และด้วยพลังของความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รพ.สต.บ้านทุ่งโป่ง จึงก้าวเดินบนวิถีแห่งการดูแลสุขภาพ ที่ไม่เพียงแค่ได้มาตรฐาน แต่ยังลึกซึ้งในวิถีชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริง วิสัยทัศน์ของเรามุ่งสู่การเป็นรพ.สต.ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม และประชาชนมีสุขภาพดีตามวิถีชุมชน เพราะสุขภาพไม่ใช่แค่การไม่มีโรค แต่คือความสมดุลระหว่างร่างกาย ใจและสิ่งแวดล้อม พันธกิจหลักของเราจัดระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับวิถีท้องถิ่น พัฒนาการบริหารจัดการแบบบูรณาการ เสริมสร้างความร่วมมือของชุมชนและภาคีเครือข่าย ยกระดับศักยภาพบุคลากรด้านสาธารณสุขในทุกด้าน เป้าหมายของเราเป็นองค์กรของชุมชน ให้บริการที่เข้าถึงง่าย ครอบคลุมและมีคุณภาพ มีเครือข่ายร่วมดูแลสุขภาพที่เข้มแข็ง ค่านิยมของเราบริการดีมีมาตรฐานทำงานเป็นทีม คือหัวใจที่เรายึดมั่นในทุกการดูแล มิติการให้บริการ การส่งเสริมสุขภาพ สร้างเสริมให้ประชาชนมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง การป้องกันโรค ป้องกันการเกิดโรคและควบคุมปัจจัยเสี่ยง การรักษาพยาบาล ให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นสำหรับโรคที่พบบ่อย การฟื้นฟูสภาพ ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ การคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข ให้ความรู้และคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค กลุ่มวัยที่ให้บริการ กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และมารดาหลังคลอด กลุ่มเด็กปฐมวัย กลุ่มเด็กวัยเรียนและเยาวชน กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางอื่นๆ การให้บริการสุขภาพแบ่งตามมิติและกลุ่มวัย กรณีทั่วไปผู้ป่วยทั่วไปที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้น จ่ายยาตามบัญชียาของรพ.สต.ให้คำแนะนำในการดูแลตนเองและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ นัดหมายติดตามผล บริการสำหรับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และมารดาหลังคลอด ฝากครรภ์คุณภาพ ตรวจสุขภาพครรภ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลครรภ์โภชนาการ การเตรียมตัวคลอด เยี่ยมหลังคลอด ประเมินสุขภาพมารดาและทารก ให้คำแนะนำการดูแลทารก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ วางแผนครอบครัว ให้คำปรึกษาและบริการคุมกำเนิด การส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ประเมินพัฒนาการตามวัย ให้คำแนะนำผู้ปกครอง การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ฉีดวัคซีนตามตารางที่กำหนด การคัดกรองสุขภาพ คัดกรองภาวะโภชนาการ สุขภาพช่องปาก สายตา การได้ยิน คลินิกเด็กดี ให้บริการตรวจสุขภาพและพัฒนาการเด็กเป็นประจำ บริการสำหรับกลุ่มเด็กวัยเรียนและเยาวชน ตรวจสุขภาพนักเรียน ตรวจสุขภาพประจำปี คัดกรองปัญหาสุขภาพต่างๆในโรงเรียน ให้สุขศึกษาในโรงเรียนชุมชน เรื่องเพศศึกษายาเสพติดโภชนาการ การออกกำลังกาย บริการสำหรับกลุ่มวัยทำงาน ตรวจสุขภาพประจำปี คัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็ง มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม ให้ความรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย งดสูบบุหรี่ ลดการดื่มสุรา คลินิกให้คำปรึกษา ปัญหาเครียด ปัญหาสุขภาพจิตเบื้องต้น บริการสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ คัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ ประเมินสุขภาพกาย สุขภาพจิต การพลัดตกหกล้ม ภาวะสมองเสื่อม คลินิกผู้สูงอายุ ตรวจสุขภาพ ให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพในผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและสังคม การดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน เยี่ยมบ้าน ประเมินและให้การดูแลผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียง บริการสำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการ และกลุ่มเปราะบางอื่นๆ คลินิกโรคเรื้อรัง ติดตามอาการให้คำปรึกษา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สอนการดูแลตนเอง การฟื้นฟูสมรรถภาพเบื้องต้น กายภาพบำบัดเบื้องต้น การดูแลแบบประคับประคอง Palliative Care ที่บ้านสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้าย การเยี่ยมบ้าน ประเมินสภาพและให้การดูแลตามความจำเป็น การประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอรับสวัสดิการอุปกรณ์ช่วยเหลือ บริการด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุกในชุมชน การบูรณาการกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ทำงานร่วมกับอสม.อย่างใกล้ชิด ในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ ประสานงานกับผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียน วัด ศาสนสถาน และหน่วยงานอื่นๆ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชน การให้คำปรึกษาและสุขศึกษา เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและให้ความรู้ด้านสุขภาพ แก่ผู้รับบริการเป็นรายบุคคล รายกลุ่ม ใช้สื่อสุขศึกษาที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้รับบริการแต่ละกลุ่ม ส่งเสริมให้ผู้รับบริการและครอบครัวมีส่วนร่วมในการตัดสินใจดูแลสุขภาพ การส่งต่อ หากผู้รับบริการมีอาการเจ็บป่วยซับซ้อนเกินศักยภาพของรพสต.ทำการประเมินและวินิจฉัยเบื้องต้นก่อนส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่ข่าย หรือสถานพยาบาลที่เหมาะสม ประสานงานกับหน่วยบริการที่จะส่งต่อไป เพื่อให้ข้อมูลผู้ป่วยและให้การดูแลต่อเนื่อง การติดตามและดูแลต่อเนื่อง นัดหมายโดยให้อสม.เป็นผู้ติดตามผู้ป่วยให้ไปรับการรักษาตามนัด การเยี่ยมบ้านเพื่อติดตามอาการผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการหรือผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง การสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆ โทรศัพท์ Line Official Account เพื่อให้คำแนะนำและติดตามอาการ บันทึกการติดตามลงในเวชระเบียนระบบสารสนเทศ บันทึกข้อมูลการให้บริการและข้อมูลสุขภาพของผู้รับบริการอย่างถูกต้อง ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามที่กำหนด นำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนางาน การประเมินผลและพัฒนางาน ประเมินผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่ตั้งไว้ รวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้รับบริการและชุมชน นำผลการประเมินมาวางแผนและปรับปรุงพัฒนารูปแบบการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาพื้นที่และสิ่งแวดล้อมเพื่อบริการที่ดีที่สุด รพสต.บ้านทุ่งโป่งผ่านมาตรฐาน Green and Clean ตั้งแต่ปี 2566 เราเชื่อว่าสถานที่ที่สะอาดใจจะสงบบริการจะอบอุ่น เสาธงชาติสง่างามเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจ ป้ายรณรงค์เรื่องความปลอดภัยและสุขภาพชัดเจนทุกมุมมอง สื่อสารสุขภาพครบถ้วนสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวง ภายในอาคารมีมุมความรู้ มุมข้อมูล มุมสำหรับทุกคน สุขภาพไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือภารกิจของหัวใจที่ร่วมกันดูแล และที่นี่เราทุกคนคือทีมเดียวกัน ที่พร้อมจะดูแลและเดินเคียงข้างชุมชนอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมรพ.สต.บ้านทุ่งโป่ง ขอให้ทุกท่านได้เห็นหัวใจของเราและสัมผัสได้ถึงใจ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโป่ง ไม่เพียงเป็นสถานพยาบาล แต่เป็นพื้นที่ของความเข้าใจ ความสัมพันธ์ และความหวัง เรามุ่งมั่นให้ทุกคนในชุมชนได้เข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ขอต้อนรับทุกท่าน สู่การนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโป่ง ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยความภาคภูมิใจและหัวใจที่มุ่งมั่นเพื่อสุขภาพของชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการวางแผนและดำเนินงานด้านสุขภาพในพื้นที่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ใช้ระบบสารสนเทศในการลงทะเบียน บันทึกข้อมูล และบริหารจัดการข้อมูลสุขภาพ ใช้ช่องทางการสื่อสารออนไลน์ Line Official Account Facebook เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลสุขภาพและสื่อสารกับประชาชน การพัฒนาคุณภาพบริการ ยึดตามมาตรฐานบริการปฐมภูมิที่กำหนด มีการทบทวนและพัฒนาคุณภาพบริการอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของบุคลากร